ครับสำหรับเช้านี้นะครับ พอดีเมื่อคืนพายุเข้านะครับ ผมจะพา ชมบรรยากาศรอบๆบ้านนะครับ ว่ามีอะไรเสียหายหรือเปล่านะครับ ก็ นี่ครับ แล้วก็ร่วงหมดครับเป็นรอบๆบ้านนะครับพาเดินไปดูนะ นี่ครับ เมื่อคืนก็มันเข้า2ลูกนะครับ เข้า3 ทุ่มก็เข้าประมาณก่อนสว่างนะครับ แล้วก็มะม่วงต้นนี้ก็หมดนะครับ ฝนตกหนักลมกระโชกแรงนะครับ เช้านี้ก็เก็บ2ลังนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ ครับผู้ที่โดนพายุนะครับ ก็ภัยธรรมชาตินะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ที่บ้านก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ มีแต่มะม่วงหล่น เกือบหมดต้น ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ